ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
ทักษิณกลัวติดคุกมากที่สุดจับตาดีลปล่อยหนีออกนอกประเทศไม่ต้องกลับมาอีกเปิดสามคดีปิดจบเร็วๆนี้ลุ้นยุบพรรคเพื่อไทยและมีคนต้องเข้าเรือนจำจากที่มีการรายงานนายทักษิณค่ะจะต้องมีการเดินทางกลับมาประเทศไทยวันที่สามกุมภาพันธ์และจะต้องมีการไปรายงานตัวด้วยท่ามกลางการจับตาว่าจะกลับมาหรือไม่ขณะที่ศาลฎีกาก็ยังพิจารณาเพื่อที่จะนัดฟังคำสั่งไต่สวนออกหมายขังโดยก็ต้องมาลุ้นแล้วก็ติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดล่าสุดค่ะวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดรองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับคดีชั้นสิบสี่และการเดินทางไปมาเลเซียโดยมีเนื้อหาบางช่วงค่ะที่สำคัญระบุว่าศาลอาญาอนุญาตให้คุณทักษิณเดินทางออกนอกประเทศผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลให้วางหลักประกันมูลค่าห้าล้านบาทข้ออ้างที่ขอเดินทางออกนอกประเทศคือไปประชุมที่ประเทศมาเลเซียซึ่งก็คงจะเกี่ยวข้องกับการเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของนายอันวาอิบราฮิมในการเข้าดำรงตำแหน่งประธานอาเซียนที่น่าสังเกตคือในการไต่สวนของศาลก่อนที่จะมีคำสั่งอนุญาตมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาเบิกความสนับสนุนแสดงเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องไปร่วมประชุมที่ประเทศมาเลเซียด้วยตนเองซึ่งคนธรรมดาอย่างเราๆต่อให้ภารกิจที่จะต้องเดินทางไปต่างประเทศมีความสำคัญแค่ไหนก็คงไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาให้การรับรองเช่นนี้ดังนั้นจึงฝากกกต.ด้วยว่ากรุณานำข้อเท็จจริงนี้ไปประกอบเป็นหลักฐานของการครอบงำพรรคเพื่อไทยด้วยอีกเรื่องหนึ่งในขณะที่ก็มีการลือกันว่าคุณทักษิณหากเดินทางออกไปนอกประเทศได้จะไม่กลับมาดังเช่นที่เคยทำมาเมื่อ สิบเจ็ด ปีที่แล้วแต่ผู้สันทัดกรณีหลายคนเห็นว่าการที่คุณทักษิณเดินสายปราศัยหาเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.และประกาศว่าตัวเองจะมาทำงานรับใช้ชาติและจะทำให้เศรษฐกิจดีจึงไม่มีเหตุผลที่คุณทักษิณจะหนีจึงฟันธงกันว่าคุณทักษิณจะกลับมาอย่างแน่นอนขณะนี้คุณทักษิณก็คงเดินทางไปมาเลเซียเรียบร้อยแล้วถามว่าคุณทักษิณจะกลับมาหรือไม่ก็ต้องตอบว่ากลับมาแน่แต่ถ้าถามว่ามีเหตุผลที่จะไม่กลับหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามีเหตุผลหลายประการดังนี้หนึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าคุณทักษิณกลัวการติดคุกมากที่สุดแม้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจะเลื่อนนัดฟังคำสั่งกรณีของนายชาญชัยอิสระเสนารักษ์ที่มีการยื่นคำร้องขอให้ศาลดำเนินการไต่สวนกรณีกรมราชทัณฑ์นำคุณทักษิณไปเข้ารับการรักษาตัวที่ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ได้รับอนุญาตจากศาลแต่การเลื่อนวันนัดฟังคำสั่งจึงไม่ได้มีคำสั่งไม่ได้รับคำร้อง แสดงว่าศาลมีแนวโน้มที่จะมีคำสั่งรับคำร้องอยู่ไม่น้อย ซึ่งหากมีคำสั่งรับเมื่อใด คุณทักษิณก็คงจะรู้อยู่แก่ใจว่านับวันที่จะต้องเริ่มนับหนึ่งที่จะต้องไปนอนคุกได้เลย สอง กรณีชั้น สิบสี่ เช่น ปปช.มีมติให้ไต่สวนคำร้องของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน แม้จะช้าไปหน่อย แต่ปปช.ก็ทำการไต่สวนพยานไปพอสมควรแล้ว และก็คงจะไม่เกินอีก สาม เดือน ก็คงจะมีมติในทางใดทางหนึ่งได้ สาม คดีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ศาลอาญาจะเริ่มสืบพยานในเดือนกรกฎาคม หากเริ่มขึ้นเมื่อใดก็จะใช้เวลาไม่นานก็จะมีคำพิพากษา สี่ อาการที่คุณทักษิณที่แสดงในทุกเวทีหาเสียง เป็นอาการของคนที่กำลังดิ้นรนทุรนทุราย แต่พยายามแสดงว่าตัวเองไม่กลัว เช่น เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีชั้น สิบสี่ คุณทักษิณตอบทำนองว่าไม่มีอะไรอย่าไปสนใจเรื่องจุกจิก สนใจเรื่องทำงานให้ชาติบ้านเมืองดีกว่า แต่ข้อเท็จจริงก็คือกรณีชั้น สิบสี่ ไม่ใช่เรื่องจุกจิก เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเป็นการร่วมมือกันทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศเพื่อคนคนเดียว คุณทักษิณเองก็รู้ดีแม้จะพยายามหลอกตัวเอง แต่ลึกๆย่อมต้องรู้อยู่แก่ใจว่า เวลาที่จะทำอะไรได้อย่างอิสระเหลือน้อยลงเรื่อยๆแล้ว ห้า ข้อหาเรื่องการครอบงำพรรคที่ตัวแทนพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลถูกเชิญไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเรื่องยังอยู่ที่กกต.และยังเงียบอยู่ แต่หากเรื่องนี้ถึงศาลรัฐธรรมนูญเมื่อใด โอกาสที่พรรคเพื่อไทยซึ่งถูกครอบงำจะถูกยุบมีสูงมาก ตัวคุณทักษิณเองซึ่งเป็นผู้ครอบงำก็มีโอกาสต้องมีโทษจำคุกด้วย หก กรณีอภัยคุณทักษิณซื้อมาจากคุณเสนาะเทียนทอง ซึ่งใครก็รู้ว่าคุณเสนาะได้มาอย่างไร และเพราะอะไรจึงขายให้คุณทักษิณ และคุณทักษิณซื้อเพราะอะไร นักการเมืองหลายคนเห็นว่าคุณแพทองธารรอดยากจากข้อหาทางจริยธรรม เพราะถือหุ้นมากกว่า สิบ ปี เทียบเคียงกับกรณีคุณปรินาไกรคุปและคุณกนกวรรณวิลาวัลย์แล้วแทบจะไม่ต่างกัน ซึ่งทั้งสองคนก็ถูกศาลตัดสินไม่ให้เล่นการเมืองตลอดชีวิต และโอกาสที่คุณทักษิณจะได้เงินชดเชยจากรัฐแทบไม่มี เพราะคุณทักษิณซื้อจากคุณเสนาะ คุณทักษิณก็ต้องไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากคุณเสนาะ ไม่ใช่ให้รัฐเป็นผู้จ่าย สถานการณ์ทุกอย่างดูจะไม่เป็นใจให้กับคุณทักษิณ การเดินทางไปมาเลเซียครั้งนี้ คุณทักษิณต้องกลับมา แต่หากมีการอนุญาตให้เดินทางเป็นครั้งที่สอง และครั้งที่สาม โอกาสที่คุณทักษิณจะหนีไปโดยไม่กลับมามีสูงมาก อย่าลืมว่าการที่คุณทักษิณกลับเข้าประเทศมาได้ เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีการเจรจาต่อรองกันกับผู้มีอำนาจในบ้านเมือง ดังนั้นการที่จะมีการเจรจาต่อรองกันเพื่อขอออกนอกประเทศได้ โดยจะไม่กลับมาก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ เราต้องคอยดูต่อไป
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ